โอ้โห กระมังกับเพชรพันล้านเล่นกันฮะ เล่นกัน
แบบว่าต้องติดเหมือนหมอนแบบไม่ติดหมอนเหม็นนะ
ครับปู่เหมาก็อยู่ด้านนี้นะครับโชว์ตัวอยู่นะครับ กระมังค่าใครอย่าแตะ โอ้โห ไปไหนเอา กระมังไปด้วยนะฮะ
ชุดเขียวเหรอครับผม ชุดเขียวด้านล่างไอ้ด้านหลังนู้น
เชือกก็เริ่มนิ่งแล้ว
นี่ครับบรรยากาศวันนี้
ที่มีกระมังบนหัวที่ใส่เป็น
อ๋อ มาในชุดกระมัง มาในชุดกระมังงุมหัว น้องกระมัง
ฉลาดเพราะว่าอาหารอยู่บนโต๊ะเบิ้งเบิ้งบุญมาดูนะคะ
อ๋อนี่คืออาหารที่เพิ่นเตรียมไว้ให้กับช้างนะครับ เต็มโต๊ะเลยครับ มาบุฟเฟ่สร้างครับมื้อนี้ กินกันแบบเต็มที่เลยฮะ นี่ฮะ นี่ครับน้องกระมัง
ตัวใหญ่ หอมเลยหอมเลย เร็ว หันมาเลย
นี่ครับเช้านี้ฮะโอ้โห กระมังกับเพชรพันล้านคุยอะไรกันเนี่ยคุยอะไรกันอยู่ คุยอะไรกันอยู่
ได้บอกว่าเดี๋ยวช้างมันจะ
คุยอะไรกันอยู่ ดูเพชรพันล้านเอางวงไปแตะกระมังโอ้แตะที่ปากด้วยแย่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 อ๋อ นี่ฮะรุ่นฟันน้ำนม
เอาให้มันเด้อน้องเพชร เพชรอยู่แล้ว เชื่อกันที่อยู่แล้ว บ่หมดเพิ่นบ่ให้กลับเด้เพิ่นบ่ให้เมื่อเด้เพิ่นว่า
เอาละครับกระมังกระมังกระมังอย่าเอาไป เล่นได้แต่ยาวกระมังไปนะ เอาเพชรพันล้านก็ชอบไปแย่กระมังนะอ๋อเล่นกับกระมังอยู่นะ เช้าๆนะฮะก็จะ มาถ่ายรูปคู่กับช้างพลายนะครับคนที่มาร่วมงาน นะครับบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคนที่บ้านงานอำเภอกุดชุมเนาะ รวมดาวช้างนะครับโอ้เห็นมาร่วมตัวกันอยังนี้ฮะ เจ้าภาพขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่นะ ก็ นี่เดี๋ยวทิปคนละร้อย นะครับ
มานี่เดินทางนี้เลยค่ะ ไปติดที่กะละมังแล้ว
อ๋อกระมังไม่ห่างจริงๆครับแตะไม่ได้นะ น้องกระมัง
นะครับ ผมหล่อไหมครับ
น้องเพชรยังไงต่อฮะ
นั่งอยู่นี่จักเดือนนึง
นะครับเจ้าของกระมังนะฮะ อ่ะดูฮะมีคนให้ทิป
ตาเหลมอง
นะฮะน้องเพชรนะฮะความน่ารัก สวัสดีครับ
แกงสายตามองแล้วแม่นานพี่มังเอาไปแล้วเพชร
สงกรานต์พี่มัง พี่มังพี่มัง แน่นท้องแล้วรับทิปเลย ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้น่ารัก
แม่แม่ เนี่ยเจ้าภาพนะเนี่ยเจ้าภาพ ไม่อยู่ห่างจากช้างนะครับมักสร้างได้ครับ นะฮะ นี่เพิ่นให้ทิปสร้างนะครับ เอานี่ครับทุกท่านครับบรรยากาศงานขึ้นบ้านใหม่เนาะนี่ ที่อำเภอกุดชุ่มนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศงานเป็นอย่างไรเนาะ น้องดาวอยู่ด้านโน้นนะครับ
ของกลางนะคะแม่ กลางจ้า
โอ้ยเรา
อ๋อเพชรแย่งกระมังแล้ว
แย่งได้ไหม น้องเพชรแย่งได้ไหมจี๊ด
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เอา
อ่ะลองเก็บกระมังเนี่ยลองเก็บกระมัง
ระทึกแม่เลย เดี๋ยว
อ่ะเพชรแย่งกระมังแล้วเพชรแย่งกระมังแล้ว
เพชรเอาเพชรเอาให้ได้เพชรเอาให้ได้
ซุปสามกะละมัง
เพชร พี่ครับพี่ครับผมให้แครอทเปลี่ยนกับกาละมังได้ไหมคะ ผมให้แครอทค่ะพี่
ติดที่กะละมังแล้ว
เขาเบียดแล้วนะฮะเขาไม่ให้เข้านะฮะเพราะว่ารู้ว่าจะไปเอากระมังนะ
สงสัยจะเป็นหญิงกบหรือเปล่า เหมือนหญิงกบประชัน
นี่
เพชรอย่ายุ่งกับพี่นะพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดีล่ะโต๊ะจีนอยู่ข้างหน้านี่ทำยังไงดีล่ะ
เอาละครับเอาละครับเพชรพันล้านทำอะไรอีกฮะ
จับมือกันแย่งกันแล้วแม่
อ่ะ
แล้ว3 ขวบ
จะขอกระมังไม่ให้นะฮะ ไม่ให้นะฮะไปไหนต้องมีกระมังไปด้วยอ้าวไม่ให้ <laughs> น้องใบบุญจะหยิบกระมังไม่ให้นะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวแย่งกระมังกันแล้วอ้าว
เอา
กะละมังฉันนะ
ใบบุญ
โอ้
พี่ใบบุญพี่ใบบุญ
เอาแย่งกันแล้วอ้าวไม่ยอมไม่ยอมให้กระมังนะฮะ
โอ้ยโอ้ยเกือบเลย
เพชรตกที่กะละมังนะคะ
ก็ใบบุญจะหยิบไม่ยอมให้หยิบนะ
อย่าเด้อ อย่าปะอ้าวพี่ใบบุญอ้าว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 เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้นะฮะ
ศึกชิงกะละมังแม่หญิงมันเหมือน
กระมังค่าขยะแตะครับ EP นี้
เกือบแล้วเกือบแล้วลุ้นลุ้นค่ะแม่แม่ลุ้นลุ้นเอาผู้ใดสิขโมยกะละมังได้มื้อนี้ อัน น้องเลิฟไม่มาเหรอ เลิฟไม่มา มาก็เสร็จเอ้า
นะฮะ เอางวงไปแตะไม่ได้นะครับเขาจะดึงออกทันทีเลย
หามแตะกะละมังคอย
เขาจะดึงออกทันทีเลยนะฮะถ้าเอางวงไปแตะนะ
จะให้ลง ขนาด จะหลับแล้วเนี่ยค่ะ
เป็นไร
กาละมังค่ะ นางหลับแล้ว
กะละมังบอก ชอบใบบุญอีก
อีหลา
จะมีโต๊ะจีนช้างไหมคะมีค่ะแม่
พ่อแล้วเดี๋ยวมากินน้ำโต๊ะ โอ้นาโต๊ะจีนช้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่เดี๋ยวเรามาส่ง
ครับก็จะพยายามดึงกระมังออกตลอดนะครับ
เด็กๆเด็กๆเริ่มนิ่ง เด็กๆเริ่มนิ่ง เดี๋ยวจะมาดู หลัง